สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว เพจศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ข้องใจ พรรคกล้าคือทายาทของกปปส.ใช่ไหมครับ พรรคกล้า ลั่น ค้านแก้ 112 ชี้ ยิ่งแก้ยิ่งแตกแยก เป็นช่องว่างให้รัฐประหารอีก เตือนพรรคการเมือง หยุดสร้างคะแนนนิยมบนความเกลียดชัง นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า กล่าวแสดงความไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่า ค้านแก้กฎหมายมาตรา 112 สถานะไม่เหมาะ ยิ่งแก้สังคมยิ่งแตกแยก ผมไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ถ้าคิดแบบปฏิบัตินิยมในสถานการณ์ปัจจุบัน หากยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จะเร่งความขัดแย้งในชาติให้รุนแรงขึ้นอีก เช่น 1. เกิดการดูหมิ่นต่อสถาบันมากขึ้น 2. เกิดความขัดแย้งสองฝ่าย และจะนำไปสู่การปะทะกันบนท้องถนน 3. เกิดวิกฤตการเมืองรอบใหม่ เป็นช่องว่างทำให้เกิดการแทรกแซงทางการเมือง เข้ายึดอำนาจหรือรัฐประหารอีก ทุกฝ่ายต้องไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดวิกฤตการเมืองอีก ผมว่าประเทศเราพอแล้วกับเรื่องวิกฤตการเมือง ยิ่งแก้ก็ยิ่งแน่น วิกฤตข้างหน้ามันคือวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากโรคระบาด งานสำคัญคือการปรับรูปแบบการบริหารราชการขนาดใหญ่ให้ทันโลกทันวิกฤตใหม่ มีเรื่องที่คุ้มค่าแก่การทะเลาะกันทางความคิดเพื่อประโยชน์ชาติอีกมาก การสร้างคะแนนนิยมบนความเกลียดชังหรือความขัดแย้งแบ่งคนออกเป็นสองฝ่าย วันนี้ต้องสิ้นสุดเสียที #112 พรรคกล้า เรามาเพื่อลงมือทำ สร้างสรรค์แต่ไม่ยอมจำนน ด้านเพจศูนย์วิจัย มหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง โพสต์ข้อความระบุว่า แก้ตามระบบสร้างความแตกแยก ต้องเป่านกหวีดจึงถูกต้อง 1 พฤศจิกายน 64 อรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เลขาธิการพรรคกล้า แสดงความไม่เห็นด้วยกับการเสนอแก้หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่า ถ้าคิดแบบปฏิบัตินิยม ในสถานการณ์ปัจจุบัน หากยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จะเร่งความขัดแย้งในชาติให้รุนแรงขึ้นอีก 29 มกราคม 2561 อรรถวิชช์ สุวรรณภักดี โพสต์เฟซบุ๊ก แม้งานด้านปฏิรูปประเทศที่รัฐบาลปัจจุบันทำจะไม่ถูกใจเรานัก แต่เมื่อคิดมองย้อนกลับไปเทียบกับสถานการณ์การเมืองก่อนรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 รัฐบาลคสช.ก็ยังดีกว่ารัฐบาลเผด็จการเสียงข้างมากอยู่มากผมจึงอยากชวนคิดกันว่าหากวันนั้นไม่มีการชุมนุมกปปส.หากประชาชนพี่น้องเราและคุณสุเทพ เทือกสุบรรณไม่เสียสละความสุขสบายในวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นโครงการทุจริตจำนำข้าวคงทำลายชาติเราต่อไปตกลงว่าพรรคกล้าคือทายาทของกปปส.ใช่ไหมครับใครรักใครชอบก็เลือกได้เลยครับขณะที่นายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวถึงกรณีที่เพื่อไทยออกจดหมายเปิดผนึกยืนยันพรรคพร้อมนำข้อเสนอแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 เข้าไปพิจารณาในสภาว่าตนไม่แปลกใจกับประเด็นนี้พรรคการเมืองใดมีอุดมการณ์มีจุดยืนหรือมีท่าแท้อย่างไรก็ต้องแสดงออกตามนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอากันให้ชัดเลยว่าพรรคที่ต้องการแก้ไขมาตรา 112 และมาตรา 116 มีพรรคใดบ้างเพื่อที่การเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนายแพทย์ระวีกล่าวอีกว่าตนขอท้าให้เพื่อไทยชูนโยบายในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ชัดเจนไปเลยว่าคนต้องการแก้มาตรา 112 ให้เลือกเพื่อไทยประชาชนจะได้รู้กันชัดๆและถ้าแน่จริงเมื่อเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลประกาศเลยว่าจะนิรโทษกรรมพานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับบ้านอย่างเท่ๆประชาชนจะได้รู้ความจริงเห็นท่าแท้จะได้ตัดสินถูกแล้วจะได้เจอการสั่งสอนบทเรียนจากประชาชนจะได้รู้เสียทีว่าประชาชนเสียงข้างมากเขาต้องการอย่างไรนายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่าพรรคพลังธรรมใหม่เคยประกาศชัดเจนว่าเราเข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ใช่เพราะเราเชียร์รัฐบาลเผด็จการทหารแต่เราเข้าร่วมเพราะต้องการปกป้องสถาบันที่ทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนำเอาไปฟ้องร้องจนเป็นคดีความอยู่ในชั้นศาลจนถึงวันนี้หลังจากนี้ไปพรรคพลังธรรมใหม่จะผนึกกำลังกับพรรคเล็กต่างๆเพื่อที่จะคัดค้านมาตรา 112 ในสภาอย่างถึงที่สุดเมื่อถามถึงการรวบรวมรายชื่อประชาชนเพื่อสนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 นายแพทย์ระวีกล่าวว่าในเรื่องนี้บรรดากลุ่มที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขมาตรานี้ก็ได้มีความพยายามดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในนามของพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลที่ได้แสดงท่าทีต่อเรื่องนี้มาอย่างชัดเจนก่อนพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์จะเห็นว่ากลุ่มเสื้อแดงก็มีความพยายามในเรื่องนี้มาก่อนแล้วดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจขณะเดียวกันอย่าลืมว่าก็มีประชาชนที่ต้องการจะรวบรวมรายชื่อเพื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 และเชื่อมั่นว่าจะมีจำนวนมากกว่าประชาชนที่สนับสนุน แต่สำหรับพรรคพลังธรรมใหม่ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะไปสนับสนุนการดำเนินการเช่นนี้ เพราะจะทำให้เป็นการนำมาตรา 112 มาเป็นความขัดแย้งในสังคม เมื่อถามถึงท่าทีของพรรคพลังประชารัฐในประเด็นนี้ที่ยังดูเหมือนไม่มีความชัดเจน นายแพทย์ระวีกล่าวว่าตอนได้ดูแถลงการณ์ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านระบุว่ายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายแต่จุดยืนของพรรคพลังประชารัฐคือการเลือกระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแม้ว่าการแถลงของผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้พูดยืนยันแบบที่เราพูดแต่ถ้ามีการตีความหมายก็จะเห็นได้ชัดว่าคิดอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและเพจศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ